เรื่องบ้านๆวันนี้ค่ะ เราพาคุณผู้ชมมาชมโครงการดิไอคอน 3 ประโดกกันค่ะ โครงการที่นี่ตั้งอยู่ที่ตำบลหมื่นไวย อำเภอเมืองนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมาค่ะ บ้านหลังนี้จะเป็นบ้านไซส์ใหญ่ที่เราจะพาคุณผู้ชมมาชมกัน ขนาดพื้นที่ถึง 88 ตารางวา เป็นบ้านเดี่ยวขนาด 2 ชั้นค่ะ เหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่ มีขนาดถึง 6 ห้องนอนและ 5 ห้องน้ำด้วยกัน ไปชมภาพบรรยากาศกันค่ะ บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านนี้สามารถจอดรถยนต์ได้ถึง 3 คัน ด้านในของตัวบ้านค่ะ บ้านนี้จะเป็นบ้านเปล่า พื้นที่กว้างมากๆ อย่างบริเวณโซนรับแขกค่ะก็กว้าง ส่วนด้านในที่เป็นส่วนพื้นที่ห้องครัวก็จะมีเคาน์เตอร์ครัวไว้ให้บางส่วนอยู่แล้วค่ะ สำหรับโครงการดิไอคอน 3 นี้เรียกว่าทำเลดีมากๆเลย เพราะว่าอยู่ใกล้กับเซ็นทรัลโคราช อยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานอีกด้วย และก็ยังอยู่ใกล้กับห้างเมกาโฮมอีกด้วยค่ะ บรรยากาศชั้น 2 ของบ้านนะคะ ต้องบอกว่าห้องนอนแต่ละห้องเขาพื้นที่กว้างมากๆ พื้นที่ห้องน้ำส่วนกลางก็กว้าง แยกพื้นที่ส่วนเปียกของห้องน้ำให้ด้วยค่ะ ใครที่สนใจอยากจะเป็นเจ้าของบ้านเดี่ยวไซส์ขนาดใหญ่ถึง 88 ตารางวาแบบบ้านเดี่ยวหลังนี้ แนะนำเลยค่ะ โครงการดิไอคอน 3 ประโดกแห่งนี้ตอบโจทย์ให้กับทุกครอบครัวแน่นอน ในงบประมาณเพียงแค่ 6.7 ล้านเท่านั้นเองค่ะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการดิไอคอน 3 ประโดก โดยเริ่มต้นจากเซ็นทรัลโคราช ขับตรงไปยังถนนมิตรภาพประมาณ 1.8 กิโลเมตร แล้วกลับรถ จากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนสิริราชธานี ขับตรงไปเรื่อยๆอีก 3 กิโลเมตร โครงการจะอยู่ด้านซ้ายครับ
สำหรับท่านไหนที่สนใจอยากจะเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ หรือว่าจะพิมพ์แชทมาหาพวกเรา หรือคอมเมนต์ด้านล่างก็ได้ และอีกหนึ่งช่องทางการติดตามที่ง่ายมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ กับบ้านๆแอปพลิเคชัน สามารถดาวน์โหลดเข้าไปชมบ้าน หรือว่าอยากจะชมทรัพย์ไหนเพิ่มเติม ง่ายๆ ครบจบที่เดียว ที่สำคัญสามารถนัดหมายเวลาล่วงหน้าเข้าไปชมสถานที่จริงได้ผ่านบ้านๆแอปพลิเคชันอีกด้วยค่ะ วันนี้หมดเวลากันแล้ว ครั้งหน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปชมบ้านหรือว่าคอนโดมิเนียมที่ไหน อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยค่ะ ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ